Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away. Take me, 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 take me.
Jesse M.
Take me away.
Jesse M.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Everybody in the club. Now let's have a little bit of fun now. I make one track out of two now, and it's a little bit funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. So I break these records into pieces and fix them together just how I need them. Play it in the club at twelve o'clock, and what can I say? Party non-stop.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Jesse M.
Take me away.
Jesse M.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Everybody in the club. Now let's have a little bit of fun now. I make one track out of two now, and it's a little bit funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. So I break these records into pieces and fix them together just how I need them. Play it in the club at twelve o'clock, and what can I say? Party non-stop.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Take me, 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 take me.
Jesse M.
Take me away.
Jesse M.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Everybody in the club. Now let's have a little bit of fun now. I make one track out of two now, and it's a little bit funny when I'm wrong now, but everybody's talking about the breakdown. So I break these records into pieces, fix them together just how I need them. Played in the club at twelve o'clock, and what can I say? Party non-stop.
Take me away, take me away. We leave this bed and no one needs to stay. Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine away.
Jesse M.
อาชีพตัวเอง
แต่ถ้าเจอเสาแล้วก็
อะไรนะ
ถ้าเจอเสาแล้วก็
ก็จัดกันเลยซิอย่ายอมอย่ายอมไม่เกี่ยวกับสาวนะเกี่ยวกับคนถ่ายนี่แหละ
อ่ะอ่ะ ขอเพลงหน่อยค่ะอันนี้คือตัวอย่างที่ถูกต้องพิตตี้เต้นด้วยเหรอลูก
เอาแบบประกาศรายชื่อครับ เฮ้ยจับไม่ยังอ่ะจับไม่ยัง เฮ้ยคนหนึ่งมันแน่นอน เฮ้ยโอ้ยกว่าจะประกาศ
ได้ไก่สบายลู
โอ้
เหนือกันนะจะไปไหว้พระอยากขึ้นไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เข้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสักสองสามวัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไป
น้องชายดึงดาว
อ่ะ
พอไป
น้องชายไปดึงดาวหน่อย
ให้กัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยาวไปยาวไปยาวไป
โอเคเดี๋ยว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  เดี๋ยว
อะไร
แค่ยกตัวอย่างให้ลูกค้าดู
อ๋อเหรอ
เออ
ให้เต้นซ้อมๆแบบที่ผมเต้นเบาๆบอกคำเดียว
ประมาณนี้นะคะ
ใช่ บอกคำเดียวว่ารอบแรกก็รู้สึกขนของเยอะ
เหนื่อย
หอบ หอบแต่รอบแรกเลย
อ้าว
อ่ะ
และผู้โชคดีรายการแรกที่เราจะแจกก่อน
ครับ มียาดมไหม
ที่บอก
ขอขอดมหน่อยได้ไหมครับตากล้องขอดมไม่ได้
เออ
อ่ะ
ลำโพงก่อน
นี่เลย
ไมโครแลบพันแปด
อ่า
บลูทูธ
น้องวันยกหน่อยลูกยกหน่อยลูกอ่า
ไปไหมลูก
และ ผู้โชคดีนะครับที่ได้ลำโพงบลูทูธมูลค่าถึง หนึ่งพันแปดร้อย เก้าสิบ บาทได้แก่
จู่ๆมันก็หันมายิ้ม
เฮ้ยเฮ้ย เน่งเน่งเน่งรักษาลูกหน่อยลูกยิ้มลูกหน่อย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยและผู้โชคดี ได้แก่
คืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้
และผู้โชคดีได้แก่
เฮ้ยกลับไป
โอ้กลับละ
กลับไปแล้ว
ได้แก่ คุณสวัสดิ์ชัยคำไพโรจน์ครับ อยู่ไหมครับ อยู่ไหม อ้าว
เร็ว
นี่ครับแรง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 โอ้แรงแรงเฮ้ยเฮ้ยอย่าไป
เต้นเบาเอาอีกหน่อย
เอาไปได้ไอ้หน่อยพี่ หนัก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 พี่หนักหนักเฮ้ย โอ้โห
อะไรอะไรพี่ไก่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยินดีด้วยครับ
เต้นรอเพื่อน เต้นรอเพื่อน
ให้เต้นรอเพื่อน
เต้นรอเพื่อนผู้โชคดีอีกหนึ่งคนค่ะ
อีกหนึ่งท่านครับที่ได้เป็นนะครับคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดจากกีรัก
และผู้โชคดีได้แก่
เต้นรอโชว์
ขอดูนะครับ และผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณ
มันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีตักยิ้มกับโตโตอยู่ในห้องนอน
และผู้โชคดีได้แก่คุณ คุณณัฐวุฒิศรียาครับอ๋อ โอ้โห คนคันหูนี่เอง อ๋อ กลัวเหรอกลัวกลัว เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ยโอ้ยน่ากลัว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เฮ้ย
สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารักครับผู้หญิงเปิดเผย
แก่คุณวันรัตน์ผ่องไกรลาศครับ
ยินดีด้ว
อยู่ไหน
ย
คุณวันรัตน์ อ่ะเต้นมาต้องเต้นมา
เต้นเบาตัดสิทธิ์จับใหม่
มาเร็วเร็วเร็ว
เต้นเบาจับใหม่
เอาเต้นแรงมาผม
ท่อนฮุกขอเต้นแรงพันแปดคุณพี่แจกฟรี เอาเถอะ เออ ดูเอวดี ช่วงล่างแน่น ผิวไหว กับใส่นาง โอ้โห
พร้อมไหมครับ
โอ้โหตักตักตักแรงแรงโอ้ โอ้โห อ๋อ เออ เออ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอ๋อใจเย็น อ๋อใจเย็นเดี๋ยว คุณสุธาทิพย์ชื่นผล
เฮ้ย อยู่ไหมครับโอ้โหอยู่แน่เลยเอ๊ะโอ้ชอบอ่ะโอ้โห
โอ้
โอ้ชอบชอบโอ้
เฮ้ยเอาเอาขึ้นเวทีเอาขึ้นเวที
มามามา featuring กัน
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาหัวเอาหัวเอาหัวเฮ้ยพอว่ะไปไม่ต้องเอาฉันไม่พอ
น้องชายน้องชาย
ไป ดึงดาวดึงดาวสู้หน่อยซ้าย
แล้วแล้วแล้ว
ไม่ได้นะ อ่ะพี่ชลี่กับน้องทรายหน่อยเฮ้ยทรายกับดึงดาวสู้ลูก นี่ดึงดาว
เออ
โอ้โห โอ้โห
เออ
นี่ อ๋อ
เออทีมงานบอกว่าเต้นเกินเสื้อเอาหูฟังไปด้วย จับใหม่นะคะสู้
พี่กิมโฮครับสู้เพื่อลูกสู้เพื่อลูกเชิญเลย
สู้เพื่อลูก จัดไป
มาเติมข้างบน เอากระเป๋าวางก่อนอารมณ์เลยครับพี่ลุย
นี่มาตื้อสักหน่อย อารมณ์พอใจก็เลยมาตื้อสักที ให้ลืมผู้ชายที่มันนิสัยไม่ดี โอ้ค่ะให้เงี้ยมามามาตื้อตื้อ อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มา
เออพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนะครับสามสี่ ลุย
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มา
เฮ้ยเอาโหเอาโหเอาโหจัดมายาวๆเฮ้ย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 
ผู้ชายที่มันนิสัย
ตังไม่ควรทำเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆขอเลยคนนี้ขอ
อะไร ขอจะหนักคนเดียวเหรอ
อ้าว
อ่ะลุย เฮ้ยเฮ้ยโหโหโห สามสี่ลุยเอ้า โอ้โหโอ้โหกันกันโอ้โหโอ้โหต้องยอมนางว่ะโอ้โห พี่ถามนิดนึงถ้าเต้นหรือเป็นเส้นกระตุก ความรู้สึกเหมือนเป็นเส้นกระตุก
อ๋ออ้าวยินดีด้วย
ยินดีด้วยครับโอ้โห
อีกหนึ่งท่านค่ะ อ่ะ
นะเขาเขาบอกอยากจัดข้างบน
คุณแม่ปะเนี่ยใช่ปะ
อยากจัดข้างบนใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่เล่นฟิตเนสเล่นฟิตเนส
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
สงสัยจะเต้นแข่งแน่เลยอ่ะ
เออ ไม่รู้เขาจะเต้นได้หรือเปล่านะอ่ะขอดูลีลาเบาๆเบาๆ
ขอเบาๆ
อ่ะมาเลยครับสามสี่ลุย นี่โอ้โหเบาไปไหมอ่ะ
ขอแรงๆหน่อย
ขอได้แล้วเนี่ยโอ้โห คุณเอง โอ้ย
เฮ้ย
คุณเอง
ได้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอขอจัดเซตใหญ่ขอจัดเซตใหญ่จะได้หรือเปล่าเนี่ยนี่
งั้นเดี๋ยวงั้นเราลงไปข้างล่างดีกว่า
เออแล้วเราชวนเขาไปด้วยเหรอ
อยู่
อ่ะขอจัดหนักขอขอหนักหนักเอาเอาโห นี่มันแดนเซอร์แกรมมี่โกลด์หรือเปล่า อ๋อ โอเคโอเค ยินดีด้วยครับโอ้โห รับไปเลยนะฮะเอซูสถ่ายรูปหน่อยฮะ
ถ่ายรูปที่ระทึกค่ะ เซ็กซี่มากอ่ะ โอ้ยโว้ย พบปะแฟนเพลง
โอ้ยตอนนี้หนาว
ถึงอยากจะ
เฮ้ยไม่มีใครตอบได้เลยเหรอ
โอ้ยฉันเหงาจะตาย
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
เพลงใคร ตอบได้ไหม ใครตอบได้ยกมือ ไม่มีเลยฮะ
คนคนเหงาตอบได้ที
ไม่ได้มาตอบได้เอาเร็วเร็วโอเคโอเคเจ
ตอบได้ โอ้ผมรักพี่มาก
บี ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่ทำให้
ครับ
เจ บี มีวันนี้นะคะตอนนี้เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบห้าพร้อมๆกัน
เยี่ยมมากฮะ
นะคะ เจบี บอกว่าเริ่มต้นจากหนึ่งสาขามาจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาขาทั่วประเทศไม่ได้ลูกค้าที่น่ารักแบบนี้ไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะขอบคุณสถานที่หน่อยศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะที่ให้โอกาสมาจัดงานแบบนี้
ครับโดยเฉพาะห้องนะครับแกรนด์พลาซ่าแบบนี้
ใช่ค่ะ
โหยิ่งใหญ่มากๆครับ
ขอบคุณทีมงาน เจ บี นะคะที่สร้างสรรค์งานแบบนี้แล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าอย่างไร เจ บี จะจัดงานและก็โปรโมชั่นให้อลังการและหนักหน่วงมากกว่านี้อีกด้วย
ใช่ครับ
นะคะเอาสุดท้ายนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนปรบมือให้กับลูกค้าของเราที่ร่วมสนับสนุนเราค่ะ เจ บี รักทุกคนนะคะวันนี้หน้าที่ของเราทุกคนหมดแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับครบเครื่องเรื่องไอทีต้อง เจ บี Computer เท่านั้นครับ หนุ่มๆไม่ควรพลาดตอนนี้ใครมีกล้องนะฮะจัดเลย ให้น้องเต้นโชว์ครับและตอนนี้นะครับคุณอยู่กับงานของเรา เจ บี นะฮะ Commart และอยู่กับหกสาว เจ บี
รวมสาวสุดแซ่บค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
กับผลงานของพวกเธอได้
คุณหญิงตอนนี้อยู่ Commart หรือว่าหรือว่าจะเป็น demo เนี่ย ฟังกี้หรือเปล่า นี่นะครับดูแต่ละคนลีลา ลีลาเหมือนมาจากต่างสถานที่ โอ้โห
โอ้
โอ้โห นี่
โอ้น้องชาย
น้องดาวดึงดาวอยู่
โอ้น้องชายดึงเงา
โอ้โห
สุดยอดเลย
พอสาวๆมาเต้นกันให้ดูน่ารักนะ
อ่ะโอเคปรบมือให้พิตตี้ด้วยค่ะ
สุดยอดมาก
เจอกันงานหน้านะคะ
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราทุกคนเจอกันงานหน้านะคะ
ถูกต้องครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับกับงาน Commart สองพันสิบห้า ครับ
Take me away to wait for the day. So in the night that we will shine and play. Take me, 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 take me.